ค่ะทุกคนวันนี้พามาที่สตูดิโอบ้านสวนแม่ก้อยพาทำค่ะอยู่ตรงนี้นะทุกคนก็จะได้ติดตามคลิปเราไปแล้วนะที่จริงเราลงไปแค่หนึ่งคลิปมีอีกคลิปหนึ่งอยู่นะคะแต่วันนี้เราก็จะมาถ่ายเป็นคลิปที่สามรัดมาคลิปที่สามก่อนนี่เพื่อนๆและเป็นบ้าน สตูดิโอเนาะเป็นสไตล์นอร์ดิกสวยๆเพื่อนๆดูถ่ายมุมนี้สวยมากและวันนี้ก็แบบ ดูสิวันนี้เราก็มีอะไรอีกเซอร์ไพรส์อีกดูสิเมื่อวานใครดูคลิปเก่ายังไม่มีนะคะเนี่ยยังไม่มีสิ่งเหล่านี้จ้ะ เราแบบทำเพิ่มนะทุกคนนะตรงนี้นี่ลงขุดขุดไป ขุดไปแล้วเป็นฐาน ลึกอยู่นะทุกคน นี่แล้วก็มีอิฐบล็อกมาด้วย ทุกคน มีอีกสองอิฐบล็อกมาแล้วก็ตรงนี้ เป็นเสา นะคะเป็นลวดอยู่ตรงนี้ นี่โอ้โห สวยมากทุกคนอากาศก็ตอนเย็นเย็น เอาให้ช่างมาขุดไว้แล้ว เราตีแบบเราขึ้นแบบไว้ เราจะทำเป็นโซนนี้เป็นอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามมาดูได้เลยว่าเราทำโซนนี้เป็นอะไรนะเพื่อนๆเย้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นด้านนอกเพื่อนๆด้านนอกแล้วนะส่วนในสตูดิโอ ว่างมาก พี่ป๊อกเก้งก็มาตัดหญ้าเรียบร้อยเลยทุกคน นี่เป็นร่อง เป็นร่องคลองไส้ไก่คือจะคลองไส้ไก่เนี่ยขุดรอบเลยทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงนี้เราจะทำอะไรนะคะติดตามตอนต่อไปได้เลยทุกคนค่ะ สวยมาก บรรยากาศตอนเย็นอ่ะคือบรรยากาศมันดีมากมันเลิศมากทุกคน เราทำกันตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะทุกคนให้เขามาขุดไว้วันนี้ก็เป็นวันนี้ก็ถือว่าเป็นเลิกดี เลิกดีมาก คุณพ่อรู้ไหมคะว่าตรงนี้เราจะทำอะไรกันคะเนี่ย
ให้ติดตามใครติดตามดูเนี่ย
คอยติดตามตอนต่อไป ยิ่งยิ่งกว่าซีรีส์ Netflix คนแล้วก็มาดูส่วนนี้เพื่อนเพื่อนอาจจะไม่ได้ดูคลิปแรกของเราเนาะนี่ สตูดิโอที่ทำงานค่ะทุกคน เย้ นะคะสวยจริง สวยจุง เป็นสไตล์แบบเป็นสไตล์เป็น เขาเรียกว่าเป็นสตูดิโอเป็นที่ทำงานสไตล์สไตล์นอร์ดิกเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างนี้นอร์ดิกก็จะเป็นจั่วสูงนะ นะคะแล้วหลังคาน่ะเป็นหลังคา single roof แล้วก็มีฉนวนกันความร้อนด้วยเพื่อนๆก็จะเงียบแล้วก็ไม่ร้อนคือเย็นสบายมากนะคะก็จะทำเป็นแบบกรอบสีดำตรงนี้เป็นสีน้ำตาลคือสวยมากเดี๋ยวพาเพื่อนดูรอบๆคือจะเห็นแต่ข้างหน้าเนาะหลายคนจะเห็นแต่ข้างหน้าอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่สวยทุกจุด ชอบไหม นี่แล้วส่วนตรงนู้นก็มี แล้วก็มีบ้านสวนของเราฝั่งนู้นนู้นเห็นไหมไม้ อ่ามีระเบียงนะคะเพื่อนๆก็คือน่ารักมากเลย เอฟ ซี ของเรานะแบบว่าคือซื้อ ซื้อบ้านนะซื้อบ้านอะซื้อบ้านเหมือนแม่ก้อยเยอะมากนะคะเพื่อนๆคือแบบดีใจมากเลยหลังนี้แค่ว่าจะเป็นหลังต้นแบบนะคือเพื่อนๆนะที่เป็น เอฟ ซี นะคะซื้อตามเราหลายหลังมากใช่ไหมคะคุณพ่อน่าจะเป็นแบบถึงจำนวน ยี่สิบสามสิบหลังได้เลยทุกคนก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่าน่ารักมากๆเลยคือติดตามเราแล้วรู้สึกเราชอบการใช้ชีวิตในบ้านในสวนเนาะเพื่อนๆเนาะก็แบบซื้อบ้านตามแม่ก้อยคือน่ารักมากเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นสตูดิโอที่ทำงานค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นที่ทำงานกลางธรรมชาตินะคะในสวนเพื่อนเราก็จะดูด้านข้างๆเนาะ มาดูด้านข้างๆค่ะ อุ้ยบรรยากาศดีมาก ทุกคน บรรยากาศดีมากจ้ะเย่ นะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงาน ห้องทำงานตรงนี้รับลมสบายๆตรงนี้นะคะ แล้วก็จะตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างแต่ละจุดไม่เหมือนกันเพื่อนๆบ้านสมัยใหม่สมัยนี้นะก็จะทำ หน้าต่างเป็นวงกลมอย่างนี้เพื่อนๆไปดูได้ก็ประมาณน่าจะสักปีสองปีนี่แหละหน้าต่างวงกลมเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ฮิตมากเพื่อนๆก็ไปดูนะเพื่อนๆสวยไหมสวยมาก แต่ละด้านแต่ละมุมแต่ละฝาออกแบบมาไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเราออกแบบกันเองนะเพื่อนๆนะ โอ้ สวยมากเห็นไหมรับลมสบายนะคะเพื่อนๆแล้วรอบๆเราก็มี โซลาร์เซลล์ นี่โซลาร์เซลล์ก็ใช้ดีสว่างยันเช้าเลยทุกคนโอ้แล้วชั้นบนชั้นบนนะเรามีเป็นชั้นลอยนะยังไม่ได้พาเข้าไปดูข้างในนะชั้นลอยมี ห้องนอนดูดาวอยู่ด้านบนนะทุกคนใครที่แบบว่ามีความฝันแบบว่าอยากดู อ่าอยากมีห้องนอนดูดาวนะ นี่บ้านหลังนี้มีด้วยทุกคนแบบน่ารักมากคือแบบว่ามีแต่คนมาคือมีแต่คนมาดู สตูดิโอเราเยอะมากก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยน่ารักที่สุด ว้าวแล้วนี่ก็ออกแบบเป็นบานฟิก ซึ่งจะมองเห็น ทุ่งนาข้าวตรงนี้ทุกคนคือบรรยากาศดีมาก เย้ แล้วตรงนี้ป้าต้อยของเราป้าต้อยของเราอยู่ตรงนี้ ป้าต้อยของเราอยู่ตรงนี้ แล้วติดตามป้าต้อยเราติดตามที่เป็นที่ไหนนะคะป้าต้อยคะ
นี่จินตนา
จินนี่จินตนา
ชัยพานนามสกุลเดียวกับแม่ก้อยเลย
นี่
จินจินตนาชัยพันธ์
จินนี่จินตนาชัยพันธ์
แล้วก็กู๊ดเดย์ค่ะ
แล้วก็กูดเดย์มีสองเพจนะทุกคนนะทุกคนคือบรรยากาศดีมาก สงสัยเราต้องมีเก้าอี้ตรงนี้สักมุมแล้วเนาะป้าเนาะ
โอ้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยทั้งเช้าทั้งเย็นอ่ะ
ใช่ไหมคะ ร่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ว้าว
เดี๋ยวแสงสิริแสงสิริขึ้นตรงเนี้ยตรงนี้จะนั่งได้ทั้งวัน
ทุกคน แล้วเดี๋ยว จะบอกว่าทุกคนเดี๋ยววันหลังเราจะมาถ่ายให้ดูตรงต้นมะขามเทศต้นนี้ต้นนี้มีอะไรคะป้า
มีหิ่งห้อย
มีอะไรนะคะ
หิ่งห้อย
โอ้แม่เจ้า
มันเกินความคาดหมายของเรามากเลยค่ะ
คือมันมีหิ่งห้อยเดี๋ยวเราจะหลังวันหลังจะมาเก็บภาพให้ดูนะเพื่อนๆคือแบบ
ยอด
Amazing มากแบบ คือเราจะนึกว่าหิ่งห้อยเนาะมีอยู่แต่ใต้ต้นลำพูเนาะคือคือมันไม่ใช่ทุกคนดูคือมีทุ่งนาด้วยนะคะ เอวันนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศบ้านสวนนะคะ แล้วก็สตูดิโอ นะคะ เป็นบ้านสวนสไตล์แบบสไตล์นอร์ดิกสไตล์สแกนดิเนเวียเนาะเพื่อนๆบรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวส่วนนี้รอติดตามดูนะครับ
ส่วนนี้จะทำอะไรรอติดตามนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนมากแบบว่าเราปล่อยคลิปแรกไปคนดูเราเยอะมากเลยขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะที่นี่บ้านสวนสตูดิโอแม่ก้อยพาทำนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยแล้วใครชอบทำปุ๋ยนะก็กดติดตามแม่ก้อยได้ทุกช่องทางนะทุกคนค่ะเย้อากาศดีมากเลย ว้าว สวย บ๊ายบายไปก่อนทุกคน เย้